ในยุคสมัยศรีพระศรีอริยเมตไตรจะเป็นคนที่ มั่งคั่ง
สมบูรณ์
เอ่อมีความสุขมี
สมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์ไม่มีโรคไม่มีภัย เพราะว่าเป็นผู้ที่มีพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยมีอายุห้าหมื่นปี อายุไขของท่านนะนะและผู้คนที่อยู่ในยุคสมัยของท่านเนี่ยมีอายุไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ปีขึ้น การเรียนรู้อริยสัจสี่ก็ใช้เวลาเป็น ห้าพัน ปีจึงจะบรรลุหรือจะเข้าใจอริยสัจแล้วคนในยุคนั้นก็จะไม่แก่ ถามว่ามีคนแก่ไหมมีแต่ไม่เคยเห็นคนแก่ จะไม่มีคนเจ็บเพราะอายุมันยืนมากไงเลย ไม่ตามไม่ทันว่าแก่เมื่อไหร่แล้วเจ็บตอนไหนไอ้ความยั่งยืนของอายุไขและความสุขสมบูรณ์และบุญวัตถุบุญที่ตัวเองสั่งสมมาเลยเป็นที่มาของว่า พี่น้องชาวจีนเวลาจะพูดถึงพระศรีอริยเมตไตรก็จะต้องนำเสนอรูปลักษณ์ที่เป็นรูปธรรมว่าต้องอ้วนพุงพุ้ยมีความสุขสมบูรณ์อะไรอย่างนี้ไป
คนละองค์กัน
เออจริงๆแล้วมันก็ลงแต่หลวงปู่มีปั้นพระศรีอริยเมตไตรที่มีสัญลักษณ์ที่แตกต่างจาก จาก
ความเชื่อของจีน
ความคุ้นเคยไม่ใช่จากความคุ้นเคยของพี่น้องชาวจีน
อยู่อยู่ตรงไหนฮะตั้งเสร็จยัง
ซึ่งเขากำลังปั้นอยู่
อ๋อ
เป็นภาพเป็นปางยืนประทานพรเอาไว้ หน้าวิหารหน้าลานที่เป็นวงกลม
ซึ่งจริงๆประวัติของพระสังกัจจายก็น่าสนใจใช่ไหมที่ว่ามีคนทักทักผิดว่าเป็นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เลยเนรมิตองค์ให้ให้ผงกุ้ยจะได้ไม่
ก็ท่าน ก็เคยอธิษฐานทำเป็นพระโพธิสัตว์ แล้วตอนหลังท่านเห็นว่าพระโพธิสัตว์เนี่ย โอ้ทุกข์ยากเหลือเกินทนลำบากมากทำงาน หนักหนาสาหัสแล้ว มีความรู้สึกต้องเสียสละต้องแบ่งปันต้องให้จนท่าน รู้สึกว่าโอ้ยคือพูดง่ายๆก็คือขาด เขาเรียกว่าขาดวิริยะบารมีธรรมไปแล้วท่านก็เลยต้องลา ลาออกจากพุทธภูมิปรารถนาอรหันตภูมิก็บรรลุธรรมในชาตินั้น แต่ถ้าไม่งั้นก็ต้องทนไปอีกไม่รู้กี่ภพกี่ชาติอย่างนี้เป็นต้น แต่พระศรี พระมหากัจจายนะก็เป็นสัญลักษณ์ด้วยอำนาจในการบำเพ็ญบารมีของท่านเนี่ย ความงามในร่างกายท่านด้วยชวีวันคือรูปร่างรูปลักษณ์ท่านเนี่ยงดงามเท่ากับพระพุทธเจ้า คนก็เข้าใจว่าพระพุทธเจ้าเสด็จเพราะมีฉัพพรรณรังสีปรากฏ ก็ทักผิด จนทำให้ท่านรู้สึกเศร้าหมองใจว่าเออถ้าอย่างนั้นเราก็อย่าเลย ก็แปลก็อธิษฐานว่าขอให้ร่างกายเตี้ยมอต้อพุงพุยผิวก็ดำคล้ำไม่ให้มีพระวรากายและรัศมีเหมือนกับพระผู้พระผู้มีพระภาคเจ้า
องค์ด้านหลังนี่คือเอ่อเจ้าแม่กวนอิม
พระ เอาเอาเจ้าแม่กวนอิมหรืออวโลกิเตศวรโพธิสัตว์
เอ่ออวโลกิเตศวร องค์พันมือ
เอ่ออันนี้ปางยี่สิบสี่เขามี ปางยี่สิบสี่เขาจะมีมี เขาจะถอดแบบมาจากพันมือ
อ๋อก็คือที่อยู่รอบๆเอ่อพระอมิตภอมิตภพุทธใช่ไหมฮะพระที่อยู่ตรงกลางนั้นใช่ไหมฮะ
เอ
ผมผม่ไม่แน่ใจว่าเรียก
อที่อมิตรพุทธอยู่ด้านหน้าเนี่ย
ด้านหน้านี้นะ
นี่คือพระอมิตรพุทธ
ส่วนด้านด้านซ้ายก็จะเป็นพระมหากัสสปะ
อมิตรพุทธโพธิสัตว์ ใช่
เพราะว่าจีนเนี่ยเข้าใจว่าจะจะถือทางซ้ายเป็นหลักใหญ่กว่า ทางขวาละฮะพระ ไม่ใช่พระโมเอ่อ
พระอานนท์
อานนท์พระอานนท์
อานนท์เถระ
แล้วที่อยู่ด้านหน้าล่ะครับ
อยู่ด้านหน้าเป็นอยู่ด้านหน้าเป็นพระมหากัสสปะ
พระโพธิธรรม ด้านหน้าที่นั่งอยู่นะฮะ
เอออยู่ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นพระ พระเอ่อ เอ่อเรืองปัญญาพระสารีบุตร
เอ อ๋อ
พระมหากัสสปะก็จะรับบาตรกับจีวรท่านจะถือบาตร
อ๋อ ถือว่าเป็นคล้ายๆถูก มองว่าเป็นผู้สืบทอด
คนจีนก็ถือว่าเป็นพระสังฆปรินายกองค์ที่หนึ่ง
อ๋อ
เป็นเหมือนตัวแทนพระพุทธเจ้ามีธรรมอันเสมอ
เว่ย อ๋อแล้วก็มีเว่ยหลังใช่ไหมฮะที่เป็นองค์ที่หก
เออ คือที่จริงถ้าจะบรรยายในอาคารหลังนี้ มันก็น่าจะใช้เวลาเยอะเพราะไหนว่าจะถามปัญหาธรรมะ ถามไปถามมาก็กลับมาเรื่องเก่า
ชวนชวนไม่คุยเรื่อง
จะหมดเวลาแล้วนะเนี่ยมีกี่โมงไหมฮะ
หลวงปู่จะสามโมงฮะหลวงปู่จะจะเสร็จกี่โมงเสร็จตามนี้นะฮะก็เดี๋ยวงั้น
เอาสามโมงก็พอแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวต้องเจริญพระพุทธมนต์อีก
ครับครับ
ปฏิบัติธรรม
เอ่อเดี๋ยวพิธีการหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อครับคือว่าเจริญพระพุทธมนต์
ก็เดี๋ยวจะมีการเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรแล้วก็เป็นการเจริญมนต์ส่งเทพยดาส่งเจ้า
ก็ ครับ
เขาเป็นการสิ้นสุดพิธีกรรมกินเจประจำปี ของโรงเจหอคุณธรรมฟ้า
ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็มีการไปหล่อพระพุทธรูป
ครับ
เราบำเพ็ญบารมีเรียกว่าศีลบารมีเนคขมะบารมีคือที่นี่เวลากินเจเราจะมีวิธีกิน ที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นตรงที่วันที่หนึ่งถ้าสมมติว่าเรา มากินวันแรกก็ให้บำเพ็ญทานบารมี
สี่ ฮะวันที่สี่ตุลา
เออแล้วก็วันที่สองก็ให้บำเพ็ญ
ศีลบารมี
ศีลบารมีบำเพ็ญ
เน
วันที่สามก็ขยับเป็นเนคขมะบารมีจนกระทั่งครบบารมีสิบนี่ที่นี่จะกินเจสิบวัน
เนคขมะ ปัญญา อ๋อ
ที่อื่นเขาจะกินเก้าวัน
อ๋อจะได้ครบทัศบารมี
เออก็ทัศบารมีเพราะงั้นวันนี้วันที่สิบเราก็จะถือโอกาสไปเฉลิมฉลองด้วยกัน
บำเพ็ญ
เจริญพระพุทธมนต์ร่วมกัน
เนค อุเบกขาบารมี
ใช่แล้วก็ไป ไปหล่อพระ เป็นมงคลกับชีวิต
ทานเจกันหมดนี่เลยนะครับใช่ไหมฮะ
ก็ เจบ้างเจบ้างเขี่ยบ้าง
อานิสงส์ เขียน
ชอบ้างแล้วแต่
อานิสงส์ของการทานเจหลวงปู่ทิ้งท้ายไว้
อันดับต้นก็คือทำให้เรา เบาตัวขึ้นนะฉันรู้สึกกินเจแล้วมันเบาตัวแต่ฉันก็กินไม่ได้ครบเพราะว่าเราต้องไปทำกับข้าวเลี้ยงคน คนน้ำท่วม งั้นไปหาอาหารเจกินยากจะไปทำกินเองก็ใช่ที่ ก็กินบ้างเวลาเรากลับมาวัดเราก็กินเจเวลาเราออกไปข้างนอกก็ใครถวายอะไรก็กินตามนั้นนะตามเหตุตามปัจจัยแต่อานิสงส์ก็คือหนึ่งก็ทำให้เราเบาตัวขึ้นสองก็คือ ถามว่ากินเจไม่มีโรคไม่มีภัยเดี๋ยวนี้ไม่แน่ละเพราะว่าอาหารเจเดี๋ยวนี้มันก็มีแต่มันมีแต่แป้ง มีแต่ไขมันแล้วก็มีแต่รสเค็ม ถ้ากินไม่เป็นกินไม่ดีก็เตือนเอาไว้แล้วครั้งแรกก่อนเริ่มกินเจว่าโรงครัวก็ต้องพยายามระงับน้ำมันระงับ รสเค็มระงับไอ้ไอ้แป้งแล้วก็ระงับน้ำตาล หาวิธีที่กินผักก็กินผักแบบชนิดที่มันสดๆแล้วก็สะอาดอย่าไปกินผักที่ปนเปื้อนสารพิษ ทำให้สุขภาพดีนอกจากตัวเบาสุขภาพดีก็จิตใจก็เจริญเมตตามีสติตั้งมั่นได้ง่ายรักษาศีลได้ ได้อย่างถูกตรงพอสติตั้งมั่นแล้วศีลมันก็ดี ก็บอกแล้วว่า เมื่อใดที่เราเป็นผู้มีความรู้เนื้อรู้ตัวมีสติชื่อว่าเป็นผู้รักษาศีลเมื่อใดที่เราเป็นผู้ที่รักษาความรู้เนื้อรู้ตัวและสติให้ตั้งมั่นชื่อว่าเป็นผู้มีสมาธิ และเมื่อใดที่เราทำให้ความตั้งมั่นนั้นแผ่ขจายออกไปแผ่ขจายออกไปกลายเป็นความตรึกความคิดความวิเคราะห์ให้รู้สภาพธรรมที่ปรากฏตามความเป็นจริงก็ชื่อว่าเป็นผู้มีปัญญา ศีลสมาธิปัญญาก็เกิดขึ้นได้ในขณะกินเจถ้าเป็นผู้ เจริญรอยตามวิถีแห่งโพธิญาณทั้งสิบประการจบ
ถูกครับในท้ายที่สุดนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้น้อมใจกราบขอบพระคุณ พระเดชพระคุณหลวงปู่พุทธอิสระนะครับบุญกุศลใดที่หลวงปู่ได้ภาคเพียรขวนขวายนะครับพวกเราทุกคนศิษยานุศิษย์ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญนั้นด้วยครับกรรมหน้าติเวียนใดที่ล่วงเกินหลวงปู่ไว้ด้วยกายก็ตามวาจาก็ตามใจก็ตามขอหลวงปู่อโหสิกรรมนะครับซึ่งกรรมนั้นนะครับวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงปู่พุทธอิสระเป็นอย่างสูงครับกราบนมัสการขอบพระคุณครับกราบ
เดี๋ยวเราก็มาพากันเจริญมนต์ถวายพระราชกุศลในบุญคุณงามความดีที่เรากระทำต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์สืบไป ไอ้ที่ยังไม่มีหนังสือสวดมนต์ก็ชี้สวดมนต์ก็ไปหามาเลยนะเดี๋ยวมาเจริญมนต์กัน
ค่ะขณะนี้องค์ครูบาอาจารย์กำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยค่ะขอทุกท่านพนมมือค่ะ กราบ กราบ กราบ
กี่โมงแล้ว
สามโมงยี่สิบนาทีเจ้าค่ะ
เปิดบทอาตานาทิยปริสูตร ปุริมันจติสังราชาตตระโทตุปัสสะสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธาปิตัสสะภะโวอินทมานามหปราอิติมันโตจุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโนโมธมานาทังสุปุริมันจติสังทตระโททักขิเนนวิรุณโกปัจฉิเมนวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรติสัทพันรัมมานาทังโสสเกกาเมจรูเปคิริสิคารตเตจันตริเกวิมาเนติเประเท จคาเมตรุวนาคาเนเคยวันตุมิเขเตภุมมาจายันตุเทวา ชราธรวิสเมยกคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวระ วาจนังสาทโวเมสุนันโต ธัมมสวนกาโรยังพทันตาธัมมสวนกาโรยังพทันตา ธัมมสวนกาโรยังพทันตา นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอ แด่ พระ ผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะ ระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกล จากกิเลส สัมมา สัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้ โดยพระองค์เอง นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอ นอบน้อมแด่ พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะ ระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกล จากกิเลส สัมมา สัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้ โดยพระองค์เอง นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอ นอบน้อมแด่พระ ผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะ ระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกล จากกิเลส สัมมา สัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบ โดยพระองค์เอง นะ โมเม สัพพพุทธานัง อุปันนานังมเห สินัง ผู้แสวงหา คุณอันใหญ่ ซึ่งได้อุบัติแล้ว ตัณหังกโร มหา วิโร คือพระตัณหังกรผู้กล้าหาญ เมธังกโร มหายโส พระเมธังกรผู้มียศใหญ่ สรณังกโร โรกวิโท พระสรณังกรผู้เกื้อกูลแก่โลก ทีปังกโร จุตินทโร พระทีปังกรผู้ทรงไว้ ซึ่งปัญญาอันรุ่งเรือง โก ทัญโย ชนะปา โมโก พระโกณฑัญญะ ผู้เป็นประ มุขแห่งหมู่ชน มังคโล ปุริส สะโพ พระมังคลาผู้เป็นบุรุษประเสริฐ สุมโน สุมโน ทิโร พระสุมาณ ผู้เป็นธีระบุรุษมี พระ หฤทัยงาม เรวโต รติวัตโน พระ เรวตาผู้เพิ่มพูนความยินดี โส ภิโน คุณสัมปันโน พระโส ภิตาผู้สมบูรณ์ด้วยพระคุณ อโน มหาสีชนุตตโม อโนมหาสี ผู้ อุดมอยู่ใน หมู่ชน ปะ ทุโม โลกปัจโจ โน พระปทุมาผู้ทำให้โลกสว่าง นารโต วรสารถิ พระ นารถ ผู้เป็นสารถี ประเสริฐ ปทุมุตตโร สัทธสา โร พระปทุมุตตระผู้เป็นที่พึ่งของหมู่สัตว์ สุเมโท ปฏิบุคโล พระสุเมธาผู้หาบุคคลเปรียบมิได้ สุชาโน สัพพโลกโท พระสุชาตาผู้รักษาโลกทั้งมวล ปิยทัสสีนราสโภ พระปิยทัสสี ผู้เป็น กว่าหมู่นรชน อัตถสีการุณิโก พระอัตถสี ผู้มีพระกรุณา ธรรมทัสสีธรรมโม นุโท พระธรรมทัสสีผู้บรรเทา สิทธัตโต สโม โลเก พระสิทธัตถะผู้หา บุคคลเสมอมิได้ในโลก ติโสจวะ ทังวโร พระติสสะผู้ประเสริฐกว่านักปราชญ์ทั้งหลาย ปุโสจวะ โต พุทโธ พระพุทธ พุทธเจ้าผู้ประทานธรรมอันประเสริฐ วิปัสสีจา นุปโม พระวิปัสสีผู้หาที่เปรียบมิได้ สัทธหิโต สัทธา พระสิกขี ผู้เป็นศาสดาเกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ เวสสโภ สุขทายโก พระเวสสภูผู้ประทานความสุข ก กุสันโธ สัทธวาโห พระกกุสันทะผู้นำสัตว์ออกจากกันดารคือกิเลส โกนาคมโน รตัญจโห พระโกนาคมนะ ผู้หักเสียซึ่งข้าศึกคือกิเลส กัสสะโพ สิริสัมปันโน พระกัสสปะผู้สมบูรณ์ด้วยสิริ โคตโม สักยปุงคโม พระโคตมะผู้ประเสริฐแห งหมู่สักยราช เตสังสัจเจนะสีเรนะ ขันติเมตตาบะเลนะจา ด้วยสัจจะด้วยศีลและด้วยกำลังแห่งขันติและเมตตาของพระพุทธเจ้าเหล่านั้น เต ปิตุมเม อนุรักขันโต อาโรคเยนะสุเข นะจา แม้คุณธรรมเหล่านั้น จงตามรักษาซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรคมีแต่ความสุข ปุราธิมาสมิงทิสาภาเก แม้คนธรรมเหล่านั้น จงตามรักษาซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรค ความสุข ทาคินาสมิงทิสาภาเก สันติเทวามหิทธิกา เทพยดาทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มาก มีอยู่ในทิศทักษิณ เต ปิตุมเน อนุรักขันตุ อาโคเยนะสุเขนะจา แม้เทพยดาเหล่านั้น จงตามรักษาซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถโดยความเป็นผู้ไม่มีโรคมีแต่ความสุข ปัจฉิมาสมิงทิสาภาเก สันตินา มหิทธิกา นาคทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มาก มีอยู่ในทิศปัจฉิม เต ปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคเยนะสุเขนะจา แม้นาคเหล่านั้น จงตามรักษาซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรคมีแต่ความสุข อุตราสมิงทิสาภาเก สันติยากามหิทธิกา ยักษ์ทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มากมีอยู่ในทิศอุดร เต ปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคเยนะสุเขนะจา แม้ยักษ์เหล่านั้นจงตามรักษา ซึ่ง